การทำขนมวาฟเฟิลให้อร่อยนั้นจะต้องใส่ส่วนผสมต่างๆให้เป๊ะแต่สำหรับมือใหม่อาจจะทำให้ยุ่งยากในการกะปริมาณได้ ฉะนั้นขอแนะนำแป้งวาฟเฟิลจากวีรสุรสวานิลลาซึ่งคัดสรรแต่วัตถุดิบคุณภาพพร้อมทั้งมีการเตรียมผสมส่วนประกอบต่างๆมาให้ครบแบบสำเร็จรูปวิธีการทำก็ง่ายเพียงแค่ใส่ไข่ไก่2ฟองน้ำ1ถ้วยตวงเนยสดหรือน้ำมันพืช90 กรัมจากนั้นคนผสมให้เข้ากันก็สามารถทำวาฟเฟิลที่ต้องการได้แล้วอีกทั้งปราศจากวัตถุกันเสียและไม่เจือสีสังเคราะห์อีกด้วย เชื่อว่าหลายคนน่าจะติดใจรสชาติของขนมวาฟเฟิลที่สามารถหารับประทานได้ตามร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งขอบอกเลยว่าอยากจะแนะนำแป้งวาฟเฟิลยี่ห้อนี้ เนื่องจากทางแบรนด์ได้พยายามสร้างสรรค์เนื้อแป้งและรสชาติให้ออกมาเหมือนกับนั่งรับประทานที่ร้านกันเลย ซึ่งผู้ที่ซื้อแป้งวาฟเฟิลยี่ห้อนี้ไปลองทำทานดูต่างก็ถูกใจเนื้อสัมผัสของวาฟเฟิลที่มีความนุ่มละมุนลิ้น ไม่แห้งหรือแข็งแต่บางคนก็ยังคงติงในส่วนของความจืดจึงแนะนำให้เติมน้ำตาลเพิ่มลงไปด้วย แป้งวาฟเฟิลจากแบรนด์ดังเรื่องเบเกอรี่ มีส่วนผสมหลักครบทุกตัวแต่มีความพิเศษตรงที่เพิ่มเนยขาวเข้าไปในส่วนผสมด้วย ทำให้วาฟเฟิลที่ได้นั้นมีความนุ่มฟูและมีกลิ่นหอมชวนรับประทานยิ่งขึ้น ข้างในบรรจุเป็น2ห่อแยกกันจึงทำให้สามารถแบ่งใช้ได้ตามสะดวก รสชาตินั้นแม้จะมีการเติมน้ำตาลแล้วแต่ก็ยังหวานไม่มาก ทำให้นำไปปรุงอาหารได้หลายสไตล์ แต่เพราะมีเนยขาวเป็นส่วนประกอบซึ่งมักจะมีไขมันทรานส์ ดังนั้นใครที่คุมน้ำหนักต้องระมัดระวัง แป้งวาฟเฟิลจากแบรนด์ดังที่มีชื่อเสียงด้านเบเกอรี่อีกหนึ่งแบรนด์ โดยแป้งขนมสำเร็จรูปจาก UFM ได้รับความนิยมอยู่เสมอเพราะว่ามีส่วนผสมครบครันให้เนื้อขนมที่นุ่มน่าอร่อยแป้งวาฟเฟิลรุ่นนี้นั้นใช้งานได้ง่ายมากเพียงแค่เติมนมและไข่ตามต้องการ ก็ได้ขนมวาฟเฟิลที่มีรสชาติอร่อยเหนียวนุ่มเหมือนรับประทานตามร้านคาเฟ่ทั่วๆไปมีรสหวานเค็มลงตัวไม่ต้องปรุงแต่งเพิ่มเติม แต่หลายคนก็ติงในเรื่องของแพ็กเกจจิ้งที่เป็นถุงบางทำให้เกิดความเสียหายในระหว่างขนส่งหรือใช้งานได้ สำหรับคนที่ชอบวาฟเฟิลแบบฮ่องกงที่มีความกรอบนอกนุ่มใน ขอให้ลองแป้งวาฟเฟิลจากยี่ห้อนี้ เพราะใช้ส่วนผสมเช่นแป้งสาลีนมผงน้ำตาลและเกลือที่คัดสรรมาอย่างดีสามารถทำวาฟเฟิลได้ถึง 10-12 ชิ้น ซึ่งเหมาะกับการรับประทานกับเพื่อนๆหรือคนในครอบครัว โดยจะให้เนื้อสัมผัสที่มีความกรอบนุ่มฟูและหนึบหนับเล็กน้อยอีกทั้งยี่ห้อนี้ยังใส่ใจเรื่องสุขภาพโดยไม่ใส่น้ำตาลมากจึงให้รสชาติที่หวานน้อยและเหมาะกับผู้ที่ไม่ชอบรับประทานรสหวานอีกด้วย แป้งวาฟเฟิลที่หลายคนยกนิ้วให้ในราคาที่ประหยัดแต่ได้ปริมาณสุดจะคุ้มค่า มีส่วนผสมหลายชนิดอยู่ในสูตรนอกจากแป้งสาลีแล้วยังมีส่วนผสมของนมผงและกลิ่นวานิลา ทำให้เนื้อขนมวาฟเฟิลที่ได้นั้นมีกลิ่นหอมหวานกลมกล่อม อีกทั้งยังมีเนื้อสัมผัสที่ยังคงเหนียวนุ่มน่ารับประทาน บางคนถึงกับบอกเลยว่ารับประทานตอนร้อนๆหรือจะเป็นตอนที่ขนมเย็นตัวลงก็อร่อยเหมือนกันนอกจากวาฟเฟิลแล้วแป้งยี่ห้อนี้ยังนำมาใช้ทำขนมแพนเค้กก็ได้อีกด้วย เพิ่มความสะดวกมากขึ้น วาฟเฟิลแบบฮ่องกงได้รับความนิยมอย่างมาก โดยแป้งวาฟเฟิลยี่ห้อนี้เป็นสูตรแป้งวาฟเฟิลแบบฮ่องกง ซึ่งผสมมาแบบสำเร็จรูปจึงให้ความสะดวกทำง่ายแถมใช้เวลาในการปรุงผสมไม่นานพร้อมทั้งให้สัมผัสรสชาติอร่อย มีความกรอบนอกนุ่มในรวมถึงเมื่อทำเสร็จจะส่งกลิ่นหอมที่น่ารับประทาน นอกจากนี้ทางร้านยังมีการบอกสูตรการทำมาให้ โดยใน1ถุงจะทำวัฟเฟิลได้ประมาณ 8-9 แผ่น หรือหากใครจะทำเป็นธุรกิจเพื่อเสริม รับรองว่าลูกค้าจะต้องติดใจในรสชาติอย่างแน่นอนค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าแป้งวาฟเฟิลนั้นฮิตฮอตมานานข้ามปีและเป็นที่โปรดปรานของคนทุกวัย แต่สำหรับผู้ที่รักสุขภาพอาจจะไม่แฮปปี้กับส่วนผสมที่ทำลายสุขภาพ ถ้าอย่างนั้นขอแนะนำแป้งวาฟเฟิลสูตรคีโต้ที่เป็นมิตรต่อสุขภาพโดยไม่มีกลูเตนให้พลังงานต่ำและไม่ทำให้อ้วนมีส่วนผสมของแป้งอัลมอนด์แป้งมะพร้าวเกลือหิมาลัยและอื่นๆ พร้อมทั้งมีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพของคุณ ทั้งนี้หากใครที่กลัวว่าจะหวานเกินไปทางร้านมีการใส่อิริทริทอลซึ่งหวานน้อยและไม่ทำให้น้ำหนักของคุณขึ้นค่ะ สำหรับคนที่ชอบรับประทานวาฟเฟิลสไตล์เบลเยียมควรลองมองหาแป้งวาฟเฟิลยี่ห้อนี้ เพราะใช้ส่วนผสมที่เอาไว้สำหรับทำวาฟเฟิลเบลเยียมกรอบนอกนุ่มในโดยเฉพาะ เพิ่มความพิเศษมากขึ้นด้วยการใช้ยีสต์มาทำให้เนื้อขนมนั้นมีความเหนียวนุ่มและหอมยิ่งขึ้น หลายคนชอบมากๆตรงที่ไม่ต้องมาหมักส่วนผสมเอาเอง เพียงแค่ใส่ไข่และนมลงไปตามที่ต้องการ ก็สามารถอร่อยกับวาฟเฟิลสไตล์เบลเยียมได้แล้ว รสของขนมนั้นให้ความหวานแบบพอดีไม่จืดหรือหวานจนเกินไป ผู้ที่แพ้กลูเตนหากรับประทานวาฟเฟิลที่มีแป้งสาลีเข้าไปอาจทำให้เกิดอาการแพ้ขึ้นมาได้ ดังนั้นเพื่อให้คุณรับประทานวาฟเฟิลได้อย่างปลอดภัย ขอแนะนำแป้งวาฟเฟิลจาก Big C Happy Price Pro แป้งวาฟเฟิลมิกซ์สูตรกลูเตนฟรีซึ่งปราศจากกลูเตนตัวการที่ทำให้เกิดอาการผิดปกติทางผิวหนัง หรือระบบทางเดินหายใจผ่านการผลิตที่สะอาดปลอดภัยไร้สารเจือปนรวมไปถึงรสชาติของวาฟเฟิลยังหอม นุ่มและอร่อยมากข้อเสียคือยังมีขายน้อยในออนไลน์อยู่ค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด